สวัสดีค่ะ ช่องเป้าฮ่องกงค่ะ วันนี้มีคลิปดีๆมานำเสนอ ติดตามรับฟังรับชมเลยค่ะ
กล้วยสี่เวลานี้หมอจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ออกมาเผยแล้วว่าถ้าเรารับประทานกล้วยแบบนี้ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็ลดน้ำหนักได้แน่นอนค่ะ อันแรกนะคะ ตอนเช้าช่วยเพิ่มไฟเบอร์ เพิ่มความอิ่มและลดการบริโภคแคลอรี่ตลอดทั้งวัน มีการศึกษาพบว่าการบริโภคไฟเบอร์ที่เพิ่มขึ้นน้ำหนักตัวจะลดลงค่ะ แนะนำว่ากล้วยจับคู่กับอาหารเช้ากับแหล่งโปรตีนเช่น เนื้อปลาไข่ผักต่างๆ จะทำให้เราได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน อันที่สองก็คือก่อนอาหารมื้อหลักค่ะ การกินกล้วย สามสิบ นาทีก่อนอาหารมื้อหลักจะช่วยให้เราอิ่มท้องลดปริมาณอาหารในมื้อถัดไปได้ อันที่สามนะคะเป็นอาหารว่างค่ะเหมาะมากเลยเพราะกล้วยแคลอรี่เพียงแค่ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ต่อผลเท่านั้นเอง ทดแทนขนมห่อคุกกี้โดนัทจะดีกว่ามากๆเลยค่ะ อันที่สี่นะคะก่อนหรือหลังออกกำลังกาย การรับประทานกล้วยก่อนออกกำลังกายสามารถเพิ่มระดับพลังงาน และเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายได้ และถ้าทานหลังออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มโพแทสเซียมเร่งการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักและไขมันได้ด้วยค่ะ
失去語言能力嘅中風病人使用，透過電腦造句嚟同人溝通。
ขอบคุณเพื่อนเก่าและใหม่ที่เข้ามาชมคลิปในครั้งนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาขอให้ร่ำร่ำรวยรวยทำคลิปยอดปังๆสาธุสาธุแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิปด้วยนะคะขอบคุณมาก
New friends who came to watch the video this time. I wish you all happiness and success in whatever you think of. May your wishes come true. May you be wealthy and create amazing videos. Amen. See you in the next video. Don't forget to like, subscribe, and share to support the creator. Thank you very much. Goodbye.